ทุกคนกันมีเรื่องนึงอยากจะมาแชร์มาก เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเอง
ถึงจะเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ซ้อการ์ดบอกว่าเชื่อเรื่องพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก งานนี้เกิดอะไรกับเธอ จึงทำให้ออกมาเล่าเรื่องนี้ เอาเป็นว่าตามไปฟังคลิปนี้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ตอนต้นปีการ์ดเจอคุณยายขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือซอยทางเข้าออฟฟิศการ์ดเอง พอเสร็จปุ๊บแกก็จ่ายเงินค่าลูกชิ้น แล้วคุณยายแกก็ยื่นแขนเข้ามาแล้วก็จับแขนการ์ดบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเก้าเดือนที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แล้วก็พูดให้กำลังใจแบบให้แบบผ่านเก้าเดือนนี้ไปให้ได้ แล้วคุณยายก็พูดประมาณว่าขอให้เราผ่านเก้าเดือนนี้ไปให้ได้จริงๆ ถ้าผ่านไปไม่ได้ มันก็จะผ่านไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเราผ่านไปได้ เราก็จะเป็นคนที่แบบโชคดี เป็นคนที่เฮงอะไรเงี้ย ตั้งแต่เกิดมาการไม่เคยเจอเรื่องราวมากมายเท่านี้มาก่อน เดี๋ยวจะ recap ให้ฟังแบบสั้นๆ เริ่มตั้งแต่ตอนเดือนมกราคมตอนต้นปี การไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แล้วก็แบบไปเช่าบ้านพักนอน ปรากฏว่ารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจมากๆ ก็เลยให้แฟนเช็คประวัติบ้าน ปรากฏว่าเจอเคสดำ ต่อมาเดือนกุมภาเดือนที่สองคือการก็ทำธุรกิจขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็ไปสั่งผลิตตุ๊กตา ปรากฏว่ามารู้ที่หลังว่าโดนคนใกล้ตัวหลอกเสียหายไปประมาณสิบกว่าล้าน เสร็จปุ๊บเดือนมีนาคมเดือนที่สามดั้งทะลุ ดีที่ไปหาหมอทันคือแบบมันแดงมากเจ็บแบบระบมไปหมดทุกคนฉันสวยมาก โอเค เดือนที่สี่เดือนเมษายน ซึ่งเราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจน้ำกัน แล้ววันนั้นเป็นวันแรกที่เราแบบกำลังจะไปออกกองแบบตั้งบูธขายน้ำกัน ปรากฏว่ารถที่เราแบบไปแรปมาโดนชนข้างทาง และระหว่างในช่วง สามสี่ เดือนนั้นนะเรารู้สึกแบบว่าหมดไฟท้อบ่อยมากๆ โทรหาฝาแฝดบ่อยมากว่าแบบเฮ้ยอยากกลับบ้านอยากกลับอุทัยอยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่จังเลยอะไรเงี้ย จนเดินทางมาถึงเดือนที่เก้าเดือนสุดท้ายเดือนที่ยายบอก ซึ่งเป็นเดือนที่หนักมากๆ เป็นเดือนที่การแบบสูญเสียสิ่งที่รักไปอะเริ่มต้นเดือนกันยายนใช่ไหมกัดก็แบบไปเที่ยวฮิวใจบนดอยกับแฟนกับเพื่อนอะไรเงี้ย ซึ่งทริปนี้ก็ดู happy joy ดีแบบไม่มีอะไร จนระหว่างขากลับลงดอยอยู่ดีๆรถก็เบรกไม่ได้ แฟนกัดก็ค่อยๆแบบประคองรถจนรถไปเบรกอยู่ที่หน้าวัด แล้วกัดก็รีบลงมาจากรถปรากฏว่าเห็นควันขโมงเต็มไปหมดเลย รู้สึกแรกเลยคือแบบรอดมาได้ไง เสร็จปุ๊บก็กลับมาที่กรุงเทพก็คิดในใจว่าแบบเออมันคงจะไม่มีเรื่องอะไรร้ายแรงไปแบบมากกว่านี้แล้วอะอีกไม่กี่อาทิตย์ต่อมาก่อนที่จะหมดเดือนเก้าทุกคนเชื่อไหมว่าอยู่ดีๆแมวการ์ดก็หัวใจวาย วินาทีนั้นคือการ์ดแบบช็อกมากใจแตกสลายแบบ ร้องไห้แบบไม่รู้ว่าจะผ่านไปยังไงเป็นช่วงเวลาที่แบบ ยากมากที่แบบจะผ่านมันไปอะแต่การ์ดอยากจะบอกทุกคนว่าเออตอนนี้การ์ดผ่านมันมาได้แล้วผ่านมันมาได้ทั้งหมดเลย เป็นเก้าเดือนที่หนักมากๆแต่ก็อยากจะขอบคุณเก้าเดือนเพราะว่า โตขึ้นมากๆ ใจเย็นลง มีสติมากขึ้น รู้สึกเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบประมาณสิบปีอะในปีเนี้ยที่ผ่านมา ทุกคนจำไว้นะเว้ย คนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ใครที่กำลังท้อหรือกำลังผิดหวัง หรือว่ากำลังเจอกับอะไรอยู่ ขอให้ผ่านมันไปให้ได้นะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆรออยู่สิ้นปีก็ได้ สู้ๆค่ะ เอ้ย การไม่รู้ว่ามีใครเชื่อเรื่องเดือนตุลาคมหรือเปล่า เป็นเดือนแห่งการโยกย้าย เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยออฟฟิศเนี้ยก็ไม่พอแล้วการ์ดก็เพิ่งได้ออฟฟิศใหม่อีกที่หนึ่ง เป็นออฟฟิศที่สามแล้วเดี๋ยวว่างๆจะพาทุกคนไปดู แล้วแม่ก็ทักมาบอกว่าแบบถูกหวยอะไรเงี้ย ยายหนูแบบเฮงแล้วนะ หนูผ่านเก้าเดือนมาได้แล้วนะยาย